อ่ะเราจะพูดถึงเรื่องของนะครับการบวกลบพหุนามนะครับ ซึ่งชั่วโมงที่แล้วเราเรียนเรื่องของบวกลบเอกนามไปแล้วนะครับไปมาครูก็ให้ทำไปแล้วเรียบร้อยครับทีนี้ เราจะทำการบวกลบพหุนามโดยที่ จะต้องทำการนะครับ แก้ไขในแต่ละจุดก่อนนะครับถ้าหากว่าเป็นบวกแบบนี้ถ้าการบวกบวกไพ่บวกพหุนามแบบนี้นะครับก็คือ การเอาเอกนามหลายตัวมาเรียงด้วยกันจะเรียกว่าพหุนามนะครับ พหุนามและเอกนามหลายตัวรวมกันนะมันก็จะกลายเป็นพหุนามนะครับแล้วก็ ทีนี้พหุเอกนามกับพหุนามมันบวกลบกันอยู่นะครับเราจะแก้ไขมันด้วยวิธีไหนเนาะถ้าหากว่าเหมือนเดิมที่ครูสอนไปชั่วโมงที่แล้วนะครับก็คือ สังเกตจากตรงนี้ครับ ลบสิบสองบวกสิบห้าจะและ ห้า เอ็กซ์ ตรงนี้เขาบอกว่าให้บวกกัน เห็นไหมถ้าให้บวกกันแล้วปุ๊บอ่า ก็คือลบสิบสองตรงนี้บวกสิบห้า เอ็กซ์ อีกสิบห้าตรงนี้บวกกับ ห้า เอ็กซ์ นะครับ ก็จะได้ว่า แชร์ก่อน เปิดกระดานขึ้นมาก่อน เปิดกระดานละปุ๊บ อ่า โจทย์บอกว่า โจทย์บอกว่า สิบสอง x นะครับ ติดลบนะลบสิบสอง x และ อุ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ ลบสิบสอง x บวก สิบห้า และ ห้า x แบบนี้ เนาะ ก็คือ นะครับ ลบสิบสองบวกสิบห้าและ ห้า x ตัวนี้ก็คือก้อนแรกนะครับลบสิบสอง x บวกสิบห้า ตัวหนังสือขี้เหร่จัง เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ลบสิบสอง x บวกสิบห้า อย่างนี้นะครับ และ ห้า x ก็คือ ตัว ห้า x ตรงนี้ก็คือ บวกกันอยู่นะครับบวกกับ ห้า x เนาะ แบบนี้นะครับในกรณีกรณีที่มันบวกกันแบบนี้นะครับเราไม่จำเป็นต้องดูอะไรมากนะครับปลดวงเล็บออกมาได้เลยเนาะถ้าปลดออกมาแล้วปุ๊บ x x อย่าลืม x ถ้าปลดออกมาแล้วปุ๊บนะครับให้เราสังเกตตรงที่ตรงไหนมี x บ้างนะครับ สิบสอง x บวกสิบห้า บวก ห้า x แบบนี้เนาะ สังเกตตรงนี้ตรงไหนมี x บ้างอ่าขีดเส้นใต้ไว้ตรงนี้มี x นะ ตรงนี้ก็มีนะ ตรงที่เหลือไม่มีแล้วฉะนั้นสิ่งตัวที่เราจะทำก็คือ ตัวที่มันมี x เราเอาสัมประสิทธิ์มาบวกกันนะครับก็คือสัมประสิทธิ์ของตรงสิบ สิบสองกับ ห้าตรงนี้นะครับก็คือลบสิบสอง บวกกับห้า แล้วก็ x เหลือข้างนอก เนาะตัวที่เหลือมีตัวบวกไหม ถ้าไม่มีก็ไว้ที่เดิมนะครับก็ไว้เป็นบวกสิบ ห้าแบบนี้นะครับ จาม ขอโทษครับ ลบสิบสองบวกห้า บวกเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยมีหนี้สิบสองล้านบวกไปห้าก็เหลือมีหนี้อยู่ ทั้งหมดเจ็ดล้านนะครับ เจ็ด x บวกสิบห้า คือคำตอบเลยจบแล้ว เสร็จแล้ว เราทำอะไรต่อไม่ได้แล้วนะครับก็คือจบกระบวนการทำ งงไหม ตรงนี้งงไหม ฮัลโหลไม่รักเปล่า ไม่ได้ยินเลย อ่ะอีกตัวอย่างหนึ่งแล้วกันครับ ตัวอย่างหนึ่งตัวอย่างนี้อ่าให้เห็นทั้งจอทั้งหน้าจอเลยเดี๋ยวแชร์ เห็นทั้งหน้าจอ สกรีน แชร์ แบบนี้ นะครับก็ข้อต่อไป ตรงนี้ครับ ลบแปด และ x ลบหกอ่า ตรงนี้นะครับข้อนี้เนาะมันเป็นการบวกระหว่างลบแปด กับ x ลบหก ในเมื่อเราจะทำกับสองตัวนี้นะครับก็คือเอาสองตัวนี้มาบวกกันปุ๊บก้อนหน้าคือแปดลบแปด x ก้อนหลังคือ x ลบหกฉะนั้นวงเล็บอยู่ที่นี่ อ่าแต่กรณีเดียวกันก็คือถ้าหากว่าเป็นบวกแล้วไม่ต้องต้องดูอะไรมากนะครับแค่ถอดวงเล็บออกมาเลยนะถ้าบวกกันอย่างนี้นะ กรณีบวกอยู่หน้าวงเล็บนะครับก็คือถอดมาได้เลยก็กลายเป็นลบ แปด บวก x ลบหก นะครับในขั้นตอนต่อไปคือทำอะไร ก็คือเอาแปด ที่เป็นเลข ธรรมดานะครับเออเขาเรียกว่าค่าคงที่เนาะไม่มีตัว x ผสมอยู่ก็คือไม่มีตัวแปรอะไรผสมอยู่เลยนะครับตรงนี้ก็เช่นกันนะครับก็คือ จัดรูปดีๆก็จะได้เป็นนะครับถ้าจะจัดรูปให้เข้าใจง่ายนะก็ได้เป็นลบ แปด ลบ หก บวก x นะครับอันนี้เรียกหกเนาะ ฉะนั้นลบแปดลบหกลบแล้วลบอีกลบยิ่งกว่าเดิมใช่ไหมก็ลบเท่ากับลบสิบ สี่ บวกด้วย x นะครับ อันนี้ก็คือคำตอบ หรือจากรูปสวยกว่านี้ก็คือจะได้เป็น x บวก ไม่บวกละ x ลบสิบสี่ นั่นเอง นะครับ อันนี้ก็คือวิธีการทำเนาะ ในกรณีที่เป็นบวกเราไม่ต้องคิดเยอะนะครับ ก็คือถอดวงเล็บออกมาได้เลยนะมันจะไม่มีอะไรมาก แต่ถ้าหากว่ามันเป็นลบนะสิอ่าเรามาดูกัน วิธีการทำนะครับในกรณีกรณีที่มันเป็นลบเนาะ การลบพหุนามอยู่ตรงนี้ครับ บอกว่า หก x ลบวงเล็บ สี่ x อย่างนี้ เริ่มจุดนะ อืม หก x นะครับ ลบกับ สี่ x บวก เจ็ด อ่า ถ้าเป็นแบบนี้ปุ๊บ นะครับ สังเกตว่าหน้าวงเล็บตรงนี้มันจะมีเครื่องหมาย ลบอยู่นะครับ ในกรณีที่มีเครื่องหมายลบนะครับ ตัวไหนก็ตามที่อยู่ในวงเล็บจะต้องเปลี่ยนทุกตัวเลย ไม่ใช่เปลี่ยน หมายถึงเครื่องหมายเปลี่ยนครับ จากตัวนี้ที่มันเป็น บวกก็จะกลายเป็นลบนะครับ ตรงนี้เป็นบวกก็จะกลายเป็นลบเช่นกันเนาะ ลองดูทีตัวนะพหุนามคือเอกนามหลายตัวมาบวกกับลบกันนะครับ ตรงนี้นะ ตัวที่หนึ่ง มันเป็นบวกอยู่เนาะ คือสี่ x ธรรมดา กับอีกตัวที่สองก็คือ เจ็ดนะครับ ถ้าเราถอดวงเล็บปุ๊บนะครับ ก็จะกลายเป็น กลายเป็น หก x ลบ สี่ x นะครับ ก็คือ สี่ x จะกลายเป็นลบ สี่ x เจ็ดตัวนี้จากบวกก็จะกลายเป็นลบ เจ็ดครับ จบแล้ว หรือยัง ยัง เรายังต้องทำตัวที่มันเหมือนกันอยู่นะครับตัวนี้ หก x อันนี้ สี่ x อ่ะ จะได้เป็น หก x ลบ สี่ x ก็เหลือ หกลบสี่เหลือ สอง x ลบ เจ็ด ก็ตอบแค่นี้เลย ดูออกไหม เข้าใจไหมเอ่ย มื้อไหนเข้าใจไหมคะ
อธิบายอีกหนึ่งข้อค่ะ
เอาตัวอย่างอีกหนึ่งข้อ โอเค
ค่ะ
เอาข้อนี้แล้วกัน อืม ข้อนี้ ข้อนี้ ข้อนี้นะครับ ก็คือ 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 เดี๋ยว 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 อ่า ก้อนแรกก็คือ ลบสิบสี่ x ลบหนึ่งนะครับ ลบหนึ่งลบกับ หก x ลบสิบสอง สังเกตว่าจำนวนพหุนามก้อนแรกก็คือลบสิบสี่ x ลบหนึ่งนะครับพหุนามก้อนหลังก็คือ หก x ลบสิบสอง ทีนี้นะครับสังเกตว่าตัวข้างหน้านี้มีเครื่องหมายลบไหม ตัวนี้ไม่มีลบเครื่องหมายลบแสดงว่ามันเป็นตัวบวกเนาะถ้าถอดวงเล็บก็ถอดได้เลยปกตินะครับก็คือลบสิบสี่ จำนะลบสิบสี่ x ลบหนึ่ง จากนั้นตัวข้างหลังมีเครื่องหมายวงเล็บอยู่ข้างหน้าฉะนั้นตัวที่อยู่ข้างในตรงนี้เครื่องหมายต้องเปลี่ยนหมดเลยนะครับตัวนี้ หก x เป็นบวกอยู่จะกลายเป็นลบ หก x ไปเลยนะครับในขณะที่สิบสองตรงนี้เป็นลบอยู่ก็จะกลายเป็น บวก สิบสองนะครับกรณีที่มันมีเครื่องหมายไอมีเอกนามสามตัวเนาะ สามตัวสี่ตัวอย่างนี้อ่ะสี่ตัวไปเลยแล้วกันนะครับกรณีที่มันเป็นเครื่องหมายบวกมันก็จะกลายเป็นลบนะครับถ้าหากว่าเป็นลบก็จะกลายเป็นบวก ถ้าหากว่าเป็นบวกก็จะกลายเป็นลบ หากเป็นบวกอีกตัวหนึ่งก็กลายเป็นลบเช่นกันนะครับตรงนี้นะ ถ้ามีกี่ตัวมาทำกันอยู่นะครับก็เราต้องเปลี่ยนให้หมดในวงเล็บเลยนะ ไม่ใช่แค่ตัวเดียวนะครับ ทีนี้ ทีนี้ ตัวนี้มีแค่สองก้อนนะครับก็เปลี่ยนแค่สองตัวนี้นะครับก็กลายเป็นลบหกบวกกับสิบสอง อ่ะจากนั้น ทำกันต่อเลยนะครับตรงนี้เป็นค่าตัวแปร ตัวนี้มีตัวแปรตัวนี้ก็มีตัวแปร และตัวแปรก็เหมือนกันด้วยก็คือ x นะครับฉะนั้นเราจะทำแค่สองตัวนี้ก่อนนะครับก็ได้เป็นลบสิบสี่ ลบหก x แล้วก็ ตัวที่เหลือคือจะมีจะเหลือค่าคงที่อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือลบลบหนึ่งกับลบกับสิบลบหนึ่งกับสิบสองนะครับก็คือลบหนึ่งตั้ง บวกสิบสองตรงนี้เหลืออยู่เนาะอ่ะจากนั้นทำให้เสร็จเลยทำให้เสร็จเลยครับก็กลายเป็น ลบสิบสี่ลบหกเป็นลบยี่สิบ มาลบได้ลบอีกลบยิ่งกว่าเดิมนะครับ ลบยี่สิบ x นะครับแล้วก็ ลบหนึ่งบวกสิบสองก็คือมีหนี้อยู่หนึ่งล้านมาได้มาอีกสิบสองล้านก็ได้เป็น ก็เหลือตังอยู่ทั้งหมดสิบเอ็ดล้านนั่นเองแต่เป็นเงินที่มีก็เป็นบวกนะครับก็ตอบแค่นี้ ทำยากไหม เอาอีกสักข้อหนึ่งไหม ในการลบนะครับมันจะงงตรงที่เรื่องของการลบนี่แหละเพราะว่าถ้าหากว่าเราเปลี่ยนเราถอดลบออกมาปุ๊บตรงนี้จะกลายมันก็จะเปลี่ยนหมดเลย อ่ะสังเกตใหม่นะ อ่า เคลียร์จอหลัก ในกรณีที่ตรงนี้นะครับมันมีมันเป็นมันไม่ลบอยู่ข้างหน้าก็ไม่ต้องเปลี่ยนแต่ตัวนี้มันมีลบอยู่นะครับฉะนั้นมันต้องเปลี่ยนจากบวกกลายเป็นลบนะครับก็กลายเป็นลบสิบแปดตัวนี้จากนั้นก็ตัวนี้ก็ยังมีลบอยู่ก็คือเอเป็นบวกอยู่ก็กลายเป็นลบ สองนั่นเองนะครับอันนี้คือหลักหลักสังเกตนะ ต่อไป ต่อไปอันนี้มันมี มีสองก้อน ก็เปลี่ยนจาก แปด เอ็กซ์ กำลังสองก็กลายเป็นลบ แปด เอ็กซ์ กำลังสองจาก เก้า เอ็กซ์ มันก็กลายเป็นลบ เก้า เอ็กซ์ นะครับตัวนี้มันบวกจากจากนั้นสังเกตว่าลบลบก็กลายเป็นบวกอ่าสุดท้ายเลยคือ เปลี่ยนเครื่องหมายเป็นลบนั่นเองนะครับเดี๋ยวครูจะทิ้งลิงก์ตรงนี้ไว้ให้กับให้เราดู ด้วยเนาะ เผื่อว่าจะทบทวนนะครับในการทำการทำกันบ้านอ่ะวันนี้ก็ไม่มีอะไรละ นี่ครูเห็นแล้วสามก้อนสามก้อนตัวนี้สามก้อน ถ้าหากว่า x ลบ x กำลังสองนะครับบวก x ลบหนึ่งอ่าตัวอย่างนี้ตัวอย่างหนึ่งนะครับเนาะ จะได้เท่ากับลบ x กำลังสอง บวก สาม x บวก เก้าตรงนี้สังเกตจาก ข้างหน้านี้ไม่มีลบนะครับไม่มีลบก็ปลดวงเล็บออกมาทำได้ธรรมดาเลยก็ได้เป็นลบ x กำลังสอง บวก x ลบ หนึ่งแต่เครื่องนี้มีเครื่องหมายลบอยู่นะครับตรงนี้มีเครื่องหมายลบอยู่ก็จะทำให้เครื่องหมายข้างในนี้เปลี่ยนทั้งหมดเลยตรงนี้เป็นบวกอยู่ก็กลายเป็นลบ x กำลังสองครับ ตรงนี้เป็นลบเป็นบวกเหมือนกันก็กลายเป็นลบ สาม x ครับ ตัวนี้เป็นบวกเช่นกันก็กลายเป็นลบ เก้าครับ อ่าจากนั้นนะครับทำให้มันสำเร็จก็คือ ลบ x กำลังสองลบ x กำลังสองสัมประสิทธิ์ข้างหน้ามาก็คือหนึ่งครับตัวที่ไม่มีนะไม่เห็นนะก็คือหนึ่งเนาะก็ได้เป็น ลบ หนึ่ง ลบหนึ่ง คูณด้วย x กำลังสอง จากตัวนี้ บวกด้วย ไม่มีตัวเลขก็คือหนึ่ง นะครับก็คือหนึ่ง ลบ สามลบสามคือมาจากตรงนี้นะครับ x ก็คือเอาสัมประสิทธิ์ของตัว x เฉยๆอ่ะมากระทำกันนะครับ a ตัว x กำลังสองข้างหน้าแล้ว เหลือ x เฉยๆสุดท้ายเลยคือค่าคงที่เอามาที่เดิมนะครับก็ได้เป็นลบ หนึ่งลบ เก้า อ่า จะได้เป็นเท่ากับ ลบหนึ่งลบหนึ่งเท่าไหร่เอ่ย ลบหนึ่งลบหนึ่งก็เป็นลบสอง x กำลังสองนั่นเองนะครับอันนี้หนึ่งลบสามก็เป็น ลบสองเช่นกันนะครับลบสอง x เนาะ แต่ตัวนี้สุดท้ายเลยคือลบหนึ่งลบเก้าก็เป็นลบ สิบ นะครับตรงนี้เนี่ยสังเกตว่าบวกกับลบอยู่ติดกันก็กลายเป็นลบเลยก็ได้ก็เท่ากับลบ สอง x กำลังสองนะครับลบ สอง x แล้วก็ลบสิบนะครับเราสามารถทำได้หลายวิธีการนั่นเองครับ บางทีใครอาจจะทำแบบในตัวอย่างแบบนี้ก็ได้แต่ถ้าหากว่าใครจะทำเป็นแบบ ครูอย่างนี้ก็ได้นะครับ ตามความเข้าใจของแต่ละคนเนาะมีการที่คณิตศาสตร์มีหลายวิธีในการทำนะครับอ่ะมีใครสงสัยตรงไหนไหมเอ่ย มือนะ เข้าใจไหมคะ ไม่นาไม่นาไม่ตอบ นี่เข้าใจไหมคะ
เข้าใจนิดหน่อยค่ะ
เข้าใจนิดหน่อยเดี๋ยวเราลองไปฝึกทำกันก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าหากว่าเราพอเราฝึกทำแล้วเราไม่เข้าใจสามารถถามครูได้เนาะ ก็อยู่โรงเรียนนี่แหละ อ่ะ วันนี้พอแค่นี้นะครับ สวัสดีทุกคน